เข้าไปทำไม ยายดีๆดูสิตายายนอนล้มแล้วนะ
ฮะ
เข้าไปทำไม เข้าไปทำไม
อาดูหน่อย
ไม่กลัวตุ๊กแกนี่
ลูกแกอะ
ตุ๊กแกอยู่ในบ้านตายายนั่นแหละ ตุ๊กแกอยู่ในบ้านตายายนั่นแหละ ตุ๊กแกอยู่ในบ้านตายายอยู่ออกมา
เอามาเนี่ย
ออกมา
อัพเอะ จะออกไม่ได้ ต้อง
ตายายจ๋าขอหวยหน่อยจ้ะ
นอนนอนจ้ะ
หวยออกอะไรจ๊ะ
เอาเรานอนมา อัพเอะ ลูกเทนะ อัพเอะ โอ๊ยจะยายมันจะตกนะจะยายจะตก ตาตก
ออกมาไม่ใช่ที่เล่นลูกออกมา ออกมาเลย ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวตายายตีแขนขาหัก นี่ ออกมาลงมาพี่แบมให้มันลงมาเมื่อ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 ตายายตีเด้อลงมา ลงมาเลยป้าพี่แบมป้าเราไปเที่ยวกัน
ไปไปเลย
ไปไปเที่ยวกัน
ปะเราเจ็บปะ ทำไมถึงเองออกไม่ได้ ออกก็ได้
ออกมาตอนเข้าเข้าไปไงได้
ออกก็ได้ ดู เริ่มมือก่อนนะ
เออเออลงให้ได้เออป้าแบมป้าเราจะไปเที่ยวกัน
ตาบุตร ไปเลยตาบุตรหนูตังเลย ตัง ตัง
หาเรื่องโอ้ยหาเรื่องเนาะ
เออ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 ลงไม่ได้เออ แบมช่วยดึงขามัน ช่วยดึงขามันเร็ว
หาไม้เรียวตีไอ้กุมารก่อนนะ
นั่งไม่ได้นะ
ลงมาลงมาป้าแบมป้านู
ลุง ฟังเลย
แบมป้า ป้ากุมารให้หวยแล้วนับดูซิมีกี่บาท หนึ่ง สอง
สองลงเลย
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หกเจ็ดแปด
อืม เหรียญบาทเหรียญบาทมีอยู่กี่เนี่ย มีอยู่สี่ สี่บาทเหรียญสองบาทหนึ่งบาทเหรียญห้าอยู่สองเหรียญ น่านออกมาแล้วกุมาร